จากเมลนะคะ อาการนี้จะรวมไปถึง YouTube เข้าใช้งานไม่ได้ด้วย แล้วก็ Play Store เข้าใช้งานไม่ได้นะคะ วิธีแก้นะคะ เราต้องเข้าไปเช็คที่ตั้งค่า แล้วไปที่จัดการบัญชีผู้ใช้งานนะคะ ว่าเมลเราถูกปิดการใช้งานอยู่หรือเปล่านะคะ ถ้าถูกปิดก็ทำการ sync ให้เรียบร้อยถึงจะเข้าใช้งานได้ แต่ถ้า sync แล้วเข้าใช้งานไม่ได้ แนะนำให้ถอนเมลตัวเก่าออก แล้วก็สมัครเมลใหม่เข้าไปค่ะ ถึงจะเข้าใช้งานได้นะคะ อาการนี้นะคะ ถ้าเมลมีปัญหา Google Play หยุดทำงาน YouTube ไม่ได้ Play Store ก็ไม่ได้เหมือนกัน เนื่องจากว่าเป็นเมลเดียวกันค่ะ กรณีที่เมลมีปัญหาให้เข้าไปเช็คที่ตั้งค่านะคะ แล้วเลื่อนไปที่หัวข้อ บัญชีผู้ใช้และการ backup แตะเข้าไปค่ะ จัดการบัญชี เมลไหนที่มีปัญหาที่ขึ้นตัวแดงให้แตะเข้าไปตัวอย่างแบบนี้นะคะ ถ้าปิดการ sync อยู่เราสามารถ sync บัญชีได้ ถ้าเรา sync ไม่ได้ก็ให้ลบ Account ออกนะคะ ลบ Account ออกแล้วเราสามารถสมัคร Gmail ใหม่ได้ค่ะ